การกลับมาของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ก่อให้เกิดผลสะเทือน โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และแคนดิเดตหมายเลขหนึ่งของพรรค นำอีกแคนดิเดตหนึ่งคือคุณกรณ์ จาติกวณิช ไปเปิดตัว ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสสงขลา9 เขต พร้อมจัดกิจกรรม ล้อมวงพูดคุยกับประชาชน ไม่น่าเชื่อเมื่อวานนี้เพิ่งเปิดตัว
ค่ะ
นิด้าโพลวันนี้ ออกมาเหมือนประสานสอดรับกันทีเดียวว่าพรรคประชาธิปัตย์ มีคะแนนนิยมสูงลิ่วเลย ในจังหวัดสงขลา นิด้าโพลเมื่อเช้านี้นะครับตัวชม บุคคลที่คนสงขลา สนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ หลังจากเมื่อวานคุณอภิสิทธิ์ไปเปิดตัวทั้ง9 เขต9 คน อันดับหนึ่งนำโด่งเลย
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประชาธิปัตย์ค่ะ 40.67%
ขณะที่อันดับ2 24.18 ยังหาคนเหมาะสมไม่ได้3 กับ 4 เนี่ยบี้กันระหว่างอนุทินกับคุณณัฐพงศ์ของพรรคประชาชน
ค่ะคุณอนุทินอยู่อันดับ 3 นะคะ 12.56 ค่ะแล้วก็ตามติดด้วยคุณณัฐพงศ์อยู่ที่ 11.43%
อันดับ 5 ถึงเป็นพลเอกรังสี 2.16 ก็จะห่างไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือตัวบุคคล คนสงขลา นิด้าโพลสำรวจวันนี้ อภิสิทธิ์ 40 อนุทิน 12 ณัฐพงศ์ 11 พรรคการเมืองที่คนสงขลามีแนวโน้มเลือกในระบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งก็โดดขึ้นมาเลย
ค่ะ 45.45% ค่ะประชาธิปัตย์
ขณะที่ยังไม่ตัดสินใจอยู่ 19.49 พรรคประชาชนอันดับต่อมา
อันดับ 3 15.09% ค่ะ
แล้วถึงเป็น
ภูมิใจไทย 11.90%
ขณะที่พรรคการเมืองที่คนสงขลา มีแนวโน้มจะเลือกสสแบบแบ่งเขต อันดับหนึ่งก็ประชาธิปัตย์นำโด่งเช่นเดียวกัน
44.42% ค่ะอันดับ 2 เป็นยังไม่ตัดสินใจนะคะ 23.81 แล้วก็เป็นอันดับ 3 ที่พรรคประชาชน 13.96% ภูมิใจไทยตามมาอันดับ 4 ค่ะ 10.87%
ก็จะมองในมุมนี้ ถ้าตัวบุคคล พรรคและเขต
ค่ะ
ประชาธิปัตย์กับอภิสิทธิ์นำโด่งเลย
ค่ะ
ส่วนกรณีของตัว ภูมิใจไทยกับคุณณัฐพงศ์ ของพรรคประชาชน ถ้าตัวบุคคลเนี่ยคุณอนุทินเหนือกว่าคุณเท้งเล็กน้อยเฉพาะที่สงขลานะ
ค่ะ
ขณะที่ในแง่พรรคประชาชนก็ยังเหนือกว่าภูมิใจไทยอยู่เล็กน้อย อันนี้บี้กันอยู่
ค่ะ
ผลนั้นเนื่องมาจากโพลเรื่องนี้ท่านผู้ชม คุณอภิสิทธิ์เมื่อเช้านี้ กลับมากรุงเทพแล้ว
ค่ะ
ไปหาเสียงในกทม โดยที่คุณอภิสิทธิ์ หาเสียงเขต3มีภาพชาวบ้านเข้าสวมกอดบอกรอการกลับมา เจ้าตัวบอกเขตนี้เนี่ยผูกพันเพราะผมเป็นสสสมัยแรกที่นี่ ก่อนจะขอบคุณผลโพล
อืม
นิด้าโพลสงขลา คะแนนพุ่งอันดับหนึ่งแบบโด่งๆทีเดียว แล้วก็วิงวอนประชาชนให้กลับมามองประชาธิปัตย์ว่ามีดี วันนี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ชาวสงขลานะครับเมื่อวานผมอยู่หาดใหญ่พอดี นะครับก็ได้พบปะกับพี่น้องเขารอคอยการ ที่จะมีรัฐบาลที่เข้ามาฟื้นฟูหาดใหญ่นะครับแล้วก็มาเอาจริงเอาจังกับปัญหาหลายอย่างของสงขลานะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางผมทางคุณกรณ์ก็ได้มีโอกาสไปนำเสนอนโยบายหลายเรื่องด้วยครับ ก็โดยเฉพาะที่นี่เนี่ยมีความผูกพันกันมายาวนานนะครับเพราะว่าที่นี่คือเขตแรกที่ผมลงสมัครรับเลือกตั้ง นะครับแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีอดีตสสหลายท่านนะครับวันนี้อย่างคุณอภิมงคลก็มานะครับคุณอภิมุขเองตั้งแต่คุณพ่อ ทำงานเป็นสกจนเป็นสสนะครับแล้วตัวคุณอภิมุขเป็นสกด้วยเพราะฉะนั้น ก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาพบปะที่จริงแล้วในช่วงที่ผมไม่ได้อยู่การเมืองก็ยังมาทำกิจกรรม ร่วมกับเขานะครับในหลายงานเหมือนกัน แต่วันนี้ก็ไม่ได้มาเฉพาะที่เขตนี้นะครับวันนี้ผมไปทั้งหมด4เขตในกทม ก่อนมาที่นี่ก็ไปที่บางกะปิ ก็ได้เจอผู้คนเยอะครับที่มีความผูกพันกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็บอกว่าจะกลับมาเลือกครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม ความมั่นใจของประชาธิปัตย์อย่างที่บอกไป ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่สงขลาขึ้นระดับหนึ่งกทม คุณอภิสิทธิ์ก็คือว่าพรรคประชาธิปัตย์เคยมีฐานที่มั่นในกรุงเทพมหานคร ท่านผู้ชม พูดถึงคุณอภิสิทธิ์ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่ง ก่อนจะมาที่กทมกันต่อในวันนี้ เช้านี้นิด้าโพลออกมาอภิสิทธิ์ประชาธิปัตย์นำโด่ง เมื่อวานนี้พรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์ลงพื้นที่เปิดตัวผู้สมัครอย่างที่บอกไป ภายใต้สโลแกนไทยหายจนด้วยคนทำเป็น แนะนำผู้สมัครทั้ง9เขต นี่ฮะ จัดกิจกรรมกันที่หาดใหญ่ ศูนย์ประสานงาน หนึ่งในนั้นการกลับมาของวอลเปเปอร์ที่เรารู้จักกันดี
คุณสิริโชคโสภาค่ะ
อาจจะลงในเขตอำเภอนาทวีสะบ้าย้อยกับเทพาบางส่วน
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์ระบุนะครับโตชม ปราศัยตอนหนึ่งระบุว่าจะใช้พื้นที่เขต2ของหาดใหญ่ เป็นโมเดลหาเสียงแบบการเมืองสีขาว ปฏิเสธทุนเทาทุกรูปแบบ เพื่อล้างระบบการเมืองสีเทาให้หมดไปจากประเทศไทย ตั้งเป้าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลไม่เกิน4 ปี เศรษฐกิจจะกลับมาเติบโตอย่างน้อย GDP ปีละ 5% ทีเดียว โดยระบุว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาเฉลี่ยแล้วเงินในกระเป๋าของประชาชนจะเพิ่มขึ้นคนละหมื่น เพราะสามารถเก็บภาษีได้หลายหมื่นล้าน นี่ ทั้งนี้ คุณอภิสิทธิ์แสดงความเชื่อมั่นระหว่างการปราศัยถึงขนาดบอกว่าเชื่อมั่นประชาธิปัตย์จะได้คะแนนเพิ่ม เพราะเป็นพรรคการเมืองเดียว ใช้คำว่าพรรคการเมืองเดียวเลยนะ
ค่ะ
ที่ไม่มีทุนสีเทา